อ่ะ Teacher ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะลูก Number one head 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 ตอนนี้อยู่ข้อหนึ่งอยู่นะคะ Teacher พูดข้อหนึ่งไปแล้วนะคะลูก ข้อหนึ่ง Teacher พูดว่า head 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 Teacher จะให้เวลาคิดนะคะ ข้อละหนึ่งนาทีนะคะลูก Number two hair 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 ตอนนี้อยู่ที่ข้อสองนะคะ ข้อที่สอง Teacher พูดว่า hair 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 Number three arms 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 ตอนนี้อยู่ที่ข้อสามนะคะลูกข้อที่สาม Teacher พูดว่า arms arms arms.
Number four, legs, legs, legs. ตอนนี้อยู่ข้อที่สี่นะคะลูก Teacher พูดว่า legs, legs, legs. นักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะลูก ค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยว teacher กลับมาพูดอีกรอบนึงนะคะลูก ต่อไป number five, nose, nose, nose. ตอนนี้อยู่ข้อที่ห้านะคะลูก teacher พูดว่า nose, nose, nose. Number six, hands, hands, hands. ตอนนี้อยู่ข้อที่หกนะคะลูก teacher พูดว่า hands, hands, hands. ค่อยๆทำนะคะลูก ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องกลัวตกนะคะลูก เขียนเท่าที่เราทำได้นะคะลูก เพราะว่าเรามีคะแนนเก็บอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะลูกอ่ะ อ่ะ ต่อไป number seven ears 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 ตอนนี้อยู่ข้อที่เจ็ดนะคะลูก teacher พูดว่า ears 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 อ่ะ ต่อไปนะคะ number eight ข้อที่แปดนะคะลูก mouth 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 ที่แปลว่า ปากนะคะลูก นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยว teacher จะทวนให้อีกรอบนึงนะคะ แบบช้าๆนะคะลูกอ่ะ ข้อที่แปดนะคะลูก teacher พูดว่า mouth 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 Number nine feet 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 ข้อที่เก้านะคะ Teacher พูดว่า feet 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 ที่แปลว่าเท้านะคะลูก เท้าสองข้างนะคะ feet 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 ตอนนี้เราอยู่ข้อที่เก้าอยู่นะคะลูก ให้เขียนภาษาอังกฤษนะคะลูก ให้เขียนภาษาอังกฤษนะคะ อ่า teacher บอกแล้วเนาะ ให้เขียนภาษาอังกฤษนะคะ ตามคำที่ teacher พูดเลยนะคะลูก อ่ะ Number ten eyes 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 ที่แปลว่า ตา นะคะลูก ตอนนี้เราอยู่ข้อที่สิบนะคะลูก Teacher พูดว่า eyes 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 Teacher ขออนุญาตนะคะลูก ทวนตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะลูกนะ Teacher ยังให้เวลาข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วก็ให้เวลาข้อละหนึ่งนาทีด้วยนะคะ ในการทำนะคะลูกอ่ะ มาเริ่มข้อที่หนึ่งใหม่เลยนะคะ ลูกมาทวนอีกรอบนึง number one head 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 ที่แปลว่า ศีรษะนะคะลูกอ่ะ เขียนลงไปได้เลยนะคะลูก เขียนภาษาอังกฤษนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะคำว่า head Number number two ข้อที่สองนะคะลูก hair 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 ที่แปลว่า ผมนะคะลูก ต่อไปนะคะ number three ข้อที่สามนะคะลูก arms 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 ที่แปลว่าแขนนะคะลูก Number four legs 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 ที่แปลว่า ขานะคะลูก Number five nose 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 ที่แปลว่า จมูกนะคะลูก nose Number six ข้อที่หกนะคะ hands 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 ที่แปลว่า มือนะคะลูก hands Number seven ข้อที่เจ็ดนะคะลูก ears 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 ที่แปลว่า หูนะคะลูก ears Number eight ข้อที่แปดนะคะลูก mouth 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 ที่แปลว่า ปากนะคะลูก mouth Number nine ข้อที่เก้านะคะลูก feet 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 ที่แปลว่าเท้านะคะ feet Number ten ข้อสุดท้ายแล้วนะคะลูก Eyes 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 ที่แปลว่า ตา นะคะลูก ค่ะ อ่ะ เสร็จไหมคะลูก เดี๋ยวอนุญาตให้เปิดเสียงก่อน
เปิดเสียง